สวัสดีครับ พบกับ อีฟ channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นการลดไขมันนะน้องอีฟน้ำหนักเยอะวันนี้ต้องมารีดไขมันกันแล้ววันนี้
โอ้ยได้อยู่ไหมอะแม่
เดี๋ยวก็ยุบค่ะ
มันยุบเลย
อีฟวิ่งระดับ5ใช่ไหม
เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เพิ่มเป็นระดับ6หน่อยค่ะ เพราะพี่เป็นเด็กโต
เว้นหกเดี๋ยวหกไวเกินนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีเรื่องของความปลอดภัยอะ
อ๋อ โอเค
ป้ายังวิ่ง6เลย
นี่ไง6เนี่ยที่วิ่งได้
5.2 จบไป2 ครั้ง
น่ะมองข้างหน้าค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่นะเอฟ39
น้ำหนัก39ค่ะ
รู้สึกว่าจะ
สูงน่าจะ140เท่าไหร่แล้วไม่รู้
น้ำหนักเกินเป็นมันจะเข้าข่าย เด็กอ้วนนะ นี่แหละเพื่อนๆดูไว้นะครับสาเหตุของการกินจุนะ กินแล้วก็นอน <laughs> ชอบกินช็อกโกแลต
ชอบกินช็อกโกแลต แล้วก็น้ำหวาน
น้ำหวานน้ำปั่นอะไรพวกเนี้ย ใส่ชุดนักเรียนไม่ได้เลยปีต่อปีเลย ตัวใหญ่อ้วน กินเยอะ
เดี๋ยวว่าปีต่อปีเทอม
เทอมเลยเหรอ
ใช่
หาเงินมาจากไหนเนี่ยมันจะปั๊มเงินเหรอไม่หาเงินไม่ได้แล้วเนี่ย ให้เล่นอยู่อย่างนี้เกือบ ชั่วโมงเลยนะ
6 โมงเขานะลูกนะ
เอฟ
ให้ถึง6 โมงนะคะ
ค่ะ
เก่งค่ะ สู้ๆลูก
ถ้าเหนื่อยก็ลดลงมานะแล้วก็เดินมั่งวิ่งมั่งนี่ก็ได้ ลดลงมาอยู่ที่ 3.5 หรือ 4 ก็ได้ เอาอยู่ที่ 4 แหละเดินได้พอดีเลย ถ้า 3 มันช้าไป มันไม่เผาผลาญ
ยายมาดูหลานสาว
แคลอรี่
ยายมาดูหลานสาวหน่อย
โอ้ย เหมือนจะออกกำลังกายอยู่โทรทัศน์เลย
ตอนนี้มียายมาให้กำลังใจ
โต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 
ยายให้กำลังใจ
เฮ้ย
เดินก็ค่อยเดินก็ได้สโลว์มันมีให้เดินแบบเดินเดิน
เพิ่นเฮ็ดจังเทื่อไว้จัง
ทำบ่อยที่ชื่อชลบุรีน้องทำบ่อยค่ะ
เอ
ค่ะ
โอ้ยหุ่นจะได้สวยสวยเป็นนางแบบ
คืออะไรเนี่ยล่ะ
โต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  เป็นนางแบบเลยนะคะคนสวย
ดูสเต็ปเท้า
แก้มจะได้เป็น
เรียวๆใช่ไหม
อัน ไข่
น่าจะได้เรียวใช่ไหม
เรียวไข่ โอ้ย เก่งแต่ว่า
แม่ มันเป็นแบบเดินเดินก็ได้แบบเดินเอาก็ได้เดี๋ยวแม่ก็เดินเดี๋ยวให้ยายลอง
บอ
ให้ยายลองเดิน
แม่บ่ย่านแม่
ปวดขาใช่ไหม
ยายก็ รักมันเลย เอาอีพี่เห็นเป็นแต่ว่า
อืม
3 นาทีเอา4 นาทีพอนะ
นี่ถ้าสเต็ปจังหวะเพลง
มันได้ไหมล่ะมันเยอะเกินนะ
เอ้ยดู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 
ได้ 4 นาทีมันไม่ไฟล์ไม่ใหญ่มาก
เก่งลูกสู้ในให้ถึง6 โมงนะคะ
จริงคลิปเขาตั้ง
ถ้าเหนื่อยก็ slope
10-20 นาทีนะคลิปนึงไง
ถ้าเหนื่อยก็
ป้าแอน
slope slope
ป้าแอนเห็นลุงเห็นโอ้ยคนสวยของ ยายทำสิ่งจังเลย เห็นอยู่โทรทัศน์เลยยายเห็นอยู่โทรทัศน์ก็อย่างนี้แหละเขาทำ
เหมือนในทีวีเลย
โอ้ยโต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 
เดินเอาก็ได้ถ้าเหนื่อยก็ค่อย